สวัสดีค่ะครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทาง วันนี้นะคะเราตามหาถ่าน
แมนมีไหมว่าทาน ฮอดแล้วเดี๋ยวเป็นตัว
ก็มี เอฟ ซี บอกว่าที่กกตูมน่าจะมีถ่านนะคะ
อืมแล้วเห็นเบิ่งได้แถวไหนนะ
แต่ว่าถ้าไม่มีก็ เอาไว้เราไปซื้อทางนู้นบอก
อืม
เลย
ซื้อข้างหน้า ซื้อเป็นสอบเลย
ถ้ามันไม่มีแล้วเพิ่มเป็นสอบนะ ก็ไว้ก่อนใช่ไหม
อืม
อ่ะวันนี้เราก็จะตามหาถ่านกันนะคะทุกคน
ไปเจอแม่กะบี้
แล้วก็มาลุ้นนะคะ
แวะหาแม่กะบี้ก่อนนะ ถามแม่กะบี้ก่อนแถวนี้มีทานบ่
มาลุ้นกันว่ามีถ่านไหม เอาเงินเราอยู่นี่บอก
บ่เห็นขุดกำลังขุดอันน่ะ สิไปแวะเบิ่งก่อน
วงรถมาได้ปะเนี่ย
หาหม้องกลับรถอยู่นี่
กลับไม่ได้
อ่าหม้องกลับรถไหม
หัวไม่มี ต้องชะลอ ชะลอชะลอชะลอ รถมานะจ๊ะ
เดี๋ยวไปกลับข้างหน้า เราถามร้านทานกันเอาทานทางไหน นี่
ดูทางแบบแคบ แคบแคบ มันดูเจอแรงเลย มันดูห่วยด้วยนะ
ทานอยู่ข้างในกับไม่ติว
ไปตามหาทานกัน ปานขุมทรัพย์มาซื้อยากเป็นยังไง ตอนนี้กำลังไปตามหา ถ่าน ไปดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็รอพี่บ่าวเบียร์ไปถาม ว่าแถวนี้มีถ่านขายหรือเปล่านะคะ แล้วก็รอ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  จะได้ถ่านไหมเนาะวันนี้ นี่ก็อากาศดีชมวิวภูเขาไป ทุกคนแบบวิวภูเขาก็สวยมากนะมุมนี้นะเดี๋ยวกูเดี๋ยวจะให้ดูนะ เห็นไหม โอ้ยไม่เห็นเนาะ ผมยาว จะดูโหนกแก้มสูงใช่ไหมคะ หนึ่งสองสามสรุปได้ไหมคะถ่าน
ทานบ่ได้ไหม
เบิ่งเด้อยายแล้วไล่งอน
บ่มีทาน
อ่ะไม่มีนะคะ สรุปว่าไม่ได้ถ่าน
ไม่ได้แล้วจะตรงเสียข้างหน้าไม่มีเลย ถึงแล้วเนี่ยบ้านพี่นัทเอง